เรื่องนี้ไปดูความสัมพันธ์ระหว่างคนกับน้องหมาถึงขนาดปลายลิ้นสัมผัส
สวัสดีค่ะ ชื่อปิยพัฒน์ทรัพย์สมบัติ พยาบาลวิชาชีพชำนาญการประจำสถานีอนามัยแห่งหนึ่ง เป็นเรื่องของเพื่อนสนิทนะคะ
นอนบ้านเพื่อนเรานี่มันสบายจริงๆ มีให้ครบทุกอย่างเลย
เจ๊คนนี้กำลังจะนอนสบายอยู่เนี่ยไม่ใช่บ้านแกนะครับเจ๊แกเมานิดหน่อยครับเพื่อนเลยไม่ให้กลับบ้านให้มานอนบ้านเพื่อนแกนี่แหละ
เดี๋ยวปัดยายมาอยู่ที่บ้านมันซะเลย อุ๊ย ลืมแปรงฟัน ก่อนจะเข้านอนต้องแปรงฟันก่อน เฮ้ย ลืมแปรงสีฟันมานี่หว่า
เออสิก็แกมาฉุกเฉินนี่ก็ไม่ได้เตรียมอะไรมา
เฮ้ยแต่ไม่เป็นไร มันมีทุกอย่าง เดี๋ยวเราไปแอบใช้แปรงมัน มันไม่รู้หรอก
เฮ้ยแล้วแปรงสีฟันมันใช้กันได้ด้วยเหรอเนี่ย
แปรงเล็กๆน่ารักดีว่ะ ยาสีฟันก็หอมหอม สงสัยเป็นของประเทศนอกเราคงไม่เคยใช้ ยืมหน่อยนะ ใช้หน่อย
เหรอเอาก็มันไม่มีนี่นะใช้ของนอกซะด้วยเฮ้ย โอ้โห
ชื่นใจ หอมดีดี
โอ้แป้งใหญ่เลยอะ
ฟินอะ
ฟินด้วย
บ๊อบบี้แปรงฟันกันนะลูก
ฮะ
หมาก็แปรงฟันด้วยเหรอ
แปรงดิ
นะนั่นไม่นั่นไม่นะ ไม่นะ
แล้วยาสีฟันของหมาก็หาย มันหลอดแดงๆสีเห็นชัดๆเนี่ย
ไม่นะ
น่าจะอยู่ตรงนี้นี่
ไม่ อะโอ้หลอดแดงๆที่มือเนี่ยไม่นะ
หลอดแดงๆเหรอ
ชัดแล้ว แปรงฟันหมา
แล้วแปรงสีฟันหมานะด้ามเหลืองๆเล็กๆมันก็วางอยู่ตรงเนี้ยมันยังไงมันก็ต้องเห็นชัดอยู่แล้ว
ชัดเลย
แล้วมันหายไปไหนวะ
ทั้งแปรงทั้งยา
นี่แกใช้ของหมา นี่แกใช้ของหมา
โอ้โหไอ้บวด ล้างสิล้างโอ้ล้างไม่สะอาดคืนนี้หลับไปละเมอเห่าเลยนะโอ้โหเห็นแก่ของนอกใช้ของหมาซะแล้ว
เจ้าของบ้านหายาสีฟันของสุนัขไม่เจอ แล้วก็เคยวางไว้ตรงจุดที่เคยวางก็ไม่มี เพื่อนที่มาพักค้างหยิบไปใช้เพราะคิดว่าเป็นยาสีฟันของคนนะคะ ที่ไหนได้เป็นของสุนัข
อย่าคิดมากมันก็เหมือนของคนนั่นแหละระวังอย่างเดียวระวังเห่า
ขอขอบคุณคุณปิยพัฒน์ทรัพย์สมบัติพยาบาลวิชาชีพชำนาญการสถานีอนามัยแห่งหนึ่งเจ้าของเรื่องเอายาสีฟันสุนัขมาใช้